เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีๆ พื้นที่กว้างๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ หลังนี้บรรยากาศดีฟินมากๆเลยนะครับ สภาพแวดล้อมก็ดีครับ ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่งที่จอดรถครับ และก็ยังมีของแถมอีกเพียบเลยนะครับ อาทิเช่นเครื่องทำน้ำอุ่น ผ้าม่านทั้งหลังนะครับ ถังน้ำ ปั๊มน้ำ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟครับ ฟรีค่าส่วนกลาง ค่าประเมิน ค่าจอง ค่าโอนด้วยนะครับ หลังนี้นะครับ พิกัดอยู่อ่างห้วยยางนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ จองวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ บ้านเดี่ยวขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางวานะครับ หลังเดียวนะครับ ราคา สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ มีพื้นที่กว้างๆเลยครับ เจ็ดสิบห้า ตารางวา เอาไว้จัดสวนหย่อมนั่งเล่นหรือต่อเติมได้เยอะเลยนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็โอเคนะครับ ไม่แออัด ยังมีความเป็นธรรมชาติ มีต้นไม้ มีพื้นที่โปร่งโล่งรอบๆด้วยนะครับ ภายในก็ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีนะครับ ใช้วัสดุเกรดดี สวยหรูงดงามเลยนะครับ แต่ละห้องท่านใดสนใจก็ติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ